สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอนการ์เด้นครับ วันนี้ เป็น EP สุดพิเศษครับ ผมจะมา ประชาสัมพันธ์ครับ งานประกวดกล้วยแดงสยามครั้งที่3ครับ ครั้งที่แล้ว จัดที่โคราชเนาะครั้งที่2ครั้งนี้ครั้งที่3ครับ จัดขึ้นที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์ครับในกรุงเทพมหานคร และมีพรีเซนเตอร์ เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งของกล้วยแดงสยามของเราครับนั่นก็คือพี่โจ ก่อนอื่นเราไปรับชมวิดีโอนั้นก่อนดีกว่าครับไปเลยครับ
สวัสดีครับพี่โจสวนตลอดนะครับพี่โจอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับไปร่วมงานประกวดกันนะครับกล้วยแดงสยามแห่งประเทศไทยครั้งที่3นะครับจัดอันยิ่งใหญ่มากเลยนะครับวันที่ 16 17 18 กันยายนนี้นะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับมีกิจกรรมดีๆมากมายเลยนะครับอาทิเช่นก็มีสวนต่างๆนะครับเอาไม้แต่ละสวนนะครับแต่ละลายสวยๆนะครับไปจัดโชว์ให้ที่งานประกวดเลยนะครับ30 กว่าบูธนะครับอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับไปร่วมกันนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คืออยากจะให้เพื่อนๆนะครับส่งไม้เข้าประกวดกันเยอะๆนะครับถือว่ามีทั้งหมด8รุ่นนะครับรางวัลมากมายเลยนะครับเจอกันนะครับวันที่ 16 17 18 กันยายนนี้นะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับงานประกวดแดงสยามครั้งที่3แห่งประเทศไทยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมและงานประกวดครั้งที่3ครั้งนี้ครับ มีการประกวดทั้งหมด8รุ่น เยอะมากครับรอบนี้นะครับ รุ่นที่1ครับเป็นรุ่นลายเทพพื้นแดง รุ่นที่2ลายเทพพื้นเขียว รุ่นที่3ลายพายุ รอบนี้เขาเอาลายพายุเล็กพายุใหญ่มารวมกันเลยนะครับ รอบที่แล้วเขาจัดแยกเนาะพายุเล็กรุ่นหนึ่งพายุใหญ่รุ่นหนึ่งแต่ครั้งนี้เขาเอาพายุ ลายพายุมารวมกันเลย รุ่นที่4ลายเม็ดฝน รุ่นที่5ลายฮาร์ป รุ่นที่6ลายออริจินอล รุ่นที่7เป็นกล้วยลาย FB และรุ่นที่8ครับรอบนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่เอากล้วย พันธุ์นี้เข้ามานะครับนั่นก็คือกล้วยโนโนะครับ รุ่นที่8นะ และสุดพิเศษเลยครับสำหรับการประกวดครั้งนี้นะครับ มีการลงทะเบียนการประกวดผ่าน QR code เลยครับ ทุกท่านสามารถลงทะเบียนได้อยู่ที่บ้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นทุกรุ่นนะครับทั้ง8รุ่นเนาะ สามารถลงทะเบียนได้เองที่บ้านเลยเพียงแค่ท่านถ่ายรูป และมีรูป การโอนเงินในรุ่นที่ท่านลงทะเบียนในแต่ละรุ่นนะครับ ท่านสามารถลงทะเบียนได้เองที่บ้านเลยครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละครับที่สมัครไปเป็นที่เรียบร้อย1รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเป็นความลับก่อนเนาะว่าผมส่งรุ่นไหนแต่ส่งไปแล้วครับ1รุ่น ก็เน้นเข้าร่วมครับไม่ได้เน้นเข้ารอบครับเพื่อสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ครับ การลงทะเบียน การสมัครผ่าน QR code ครับสามารถทำได้ง่ายๆเลยก็คือสแกน QR code นี้ สามารถทำตามได้ง่ายๆเลยครับ ในระบบจะมีบอกหมดเลยครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ ขั้นตอนที่1 2 3 4มีหมดเลยครับ สามารถทำตามขั้นตอนได้ง่ายๆเลย และที่สำคัญนะครับมี2ขั้นตอนที่สำคัญเลยคือการอัปโหลด รูปต้นกล้วยที่เราจะส่งเข้าประกวด และ หลักฐานการโอนเงินค่าสมัครในแต่ละรุ่นนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับห้ามพลาดเป็นอันขาดใน QR code จะมีดอกจันสีแดงครับอันไหนที่เป็นดอกจันสีแดงคือ มีความสำคัญมากนะครับต้องลงทะเบียนให้ครบทุกขั้นตอนนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าค่าสมัครในแต่ละรุ่นและเงินรางวัลในแต่ละรุ่นเป็นแบบไหนครับรุ่นที่1ครับลายเทพพื้นแดง ค่าสมัคร 2,000 บาทครับเงินรางวัลรางวัลที่1นะครับ 30,000 บาท รางวัลที่2 15,000 บาทและ รางวัลที่3 10,000 บาทครับ รุ่นที่2ครับลายเทพพื้นเขียวค่าสมัคร 2,000 บาทเช่นกันครับ รางวัลที่1 30,000 บาท รางวัลที่2 15,000 บาท รางวัลที่3 10,000 บาทครับรุ่นที่3ครับลายพายุ ค่าสมัคร 1,500 บาท รางวัลที่1 15,000 บาทครับ รางวัลที่2 8,000 บาท รางวัลที่3 5,000 บาทครับรุ่นที่4ประเภทกล้วย FB ค่าสมัคร 1,500 บาทรางวัลที่1 15,000 บาท รางวัลที่2 8,000 บาท รางวัลที่3 5,000 บาท ประเภทที่5ลายฮาร์ป ค่าสมัคร500 บาทครับรางวัลที่1 7,000 บาท รางวัลที่2 4,000 บาท และรางวัลที่3 2,000 บาทครับ รุ่นที่ 6 ลายเม็ดฝน ค่าสมัครเท่ากันเลยครับ ค่าสมัคร 500 บาท รางวัลที่ 1 7,000 บาท รางวัลที่ 2 4,000 บาท และรางวัลที่ 3 2,000 บาท รุ่นที่ 7 ครับ ลาย original ค่าสมัคร 500 บาทเช่นกันครับรางวัลที่ 1 7,000 บาท รางวัลที่ 2 4,000 บาท และรางวัลที่ 3 คือ 2,000 บาทครับ และรุ่นสุดท้ายครับคือประเภทกล้วยโนโนะค่าสมัคร 500 บาทเช่นกันครับรางวัลที่ 1 คือ 7,000 บาทครับรางวัลที่ 2 4,000 บาท และรางวัลที่ 3 คือ 2,000 บาทเช่นกันครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจงานประกวดกล้วยแดงสยามครั้งที่ 3 ครั้งนี้ที่จัดขึ้นที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับ เข้าไปรับชมกันได้ หรือส่งกล้วยเข้าประกวดกันเยอะๆครับ เพื่อสนับสนุนโครงการครับ อย่างน้อยชมรมจะได้มีเงินรางวัลมาให้ทุกท่านครับ ที่ส่งกล้วยเข้าประกวดนะ ไม่มีใครที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับงานนี้ทั้งสิ้นนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ทำเพื่อชมรมกล้วยแดงสยามทั้งนั้นครับ มีบุคคลหลาย ๆ ท่านครับ ทุ่มเทเพื่องานนี้ เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชมรมนะครับ เลยอยากให้ทุกท่านไปรับชมไปอุดหนุนกันครับ หรือไปเป็นกำลังใจให้กับชมรมกล้วยแดงสยามของเราครับ อย่างน้อยครับ ชมรมกล้วยแดงสยามจะได้อยู่คู่คนไทยตลอดไปครับผม กล้วยเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ ความสัมพันธ์มิตรภาพของเราจะหนาแน่นกันตลอดไปครับอ้อผมลืมบอกไปครับ งานจัดขึ้นวันที่ 16 17 18 กันยายน 2565 นี้นะครับ อย่าลืมไปเที่ยวชมกล้วยสวยๆได้ที่งานเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนการ์เด้นด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ